วัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ นั่นก็คือเหล้า Brandy ค่ะ เราจะยกตัวอย่างยี่ห้อเหล้า Brandy ที่ขายตามท้องตลาดมา 5 ยี่ห้อด้วยกัน ยี่ห้อแรกเลยเป็นยี่ห้อเรมี่มาติน เฮเนซี่ ฮาร์ดี้ มาเตล และยี่ห้อที่ 5 หลุยส์ซีคอนยักค่ะ ประวัติความเป็นมาของเหล้า Brandy เหล้า Brandy ได้รับการเอ่ยขานยกย่องว่าเป็นยอดเหล้าของสุรากลั่นทั้งหมด เรียกว่าเลิศล้ำเหนือกว่าสุรากลั่นตระกูลอื่นใดในโลกทั้งสิ้น วัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเหล้า Brandy นั้นได้แก่องุ่น เพราะปลูกง่าย หาง่ายต้นทุนไม่แพง และให้ผลผลิตทางด้านสุรามาก รสชาติก็เยี่ยม เหล้า Brandy ตระกูลคอนยักและเหล้าตระกูลอามายักนั่นเอง วัตถุดิบและขั้นตอนการทำเหล้า Brandy เหล้า Brandy มีการหมัก 2 วิธีด้วยกัน อันแรกเป็นการหมักขั้นตอนที่ 1 การหมักในระยะแรกใช้เวลาประมาณ 10 วัน เพื่อที่จะทำให้น้ำตาลในผลไม้เกิดการแปรธาตุเป็นแอลกอฮอล์เสียก่อน เมื่อได้ที่ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ จึงคั้นเอาเปลือกองุ่นหรือเปลือกผลไม้ออกให้หมด แล้วนำผลไม้ไปใส่ถังหมักใหม่อีกครั้ง เป็นการหมักครั้งที่ 2 การหมักขั้นตอนที่ 2 การหมักในขั้นตอนนี้ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 เดือนขึ้นไป โดยให้อุณหภูมิในถังสาอยู่ในระดับ 10-15 องศาเซนติเกรด การกลั่นสุราผลไม้เป็นสุรา Brandy กลั่นออกมาให้ได้แรงแอลกอฮอล์ 70-80 ดีกรี ส่วนการเก็บบ่ม เมื่อคัดสุราที่เหมาะสมจะนำไปเก็บบ่มได้แล้ว ก็นำสุราดังกล่าวไปลดดีกรีเหลือ 45-65 ดีกรีระบบยุโรป เก็บบ่มไว้ในถังไม้โอ๊กเป็นระยะเวลานานๆ ยิ่งเก็บนานเท่าใดก็ยิ่งเป็นผลดีกับสุรา Brandy เท่านั้น ต่อไปเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับชนิดของเหล้า Brandy เหล้า Brandy มีด้วยกัน 3 ชนิด ชนิดที่ 1 เป็น grape Brandy เป็น Brandy ที่ทำจากองุ่นเพียงชนิดเดียว ชนิดที่ 2 fruit Brandy เป็น Brandy ที่ทำจากผลไม้อื่นที่ไม่ใช่องุ่น และชนิดที่ 3 pomace Brandy เป็น Brandy ที่ได้จากกากองุ่นที่เหลือจากการทำไวน์ ความแตกต่างระหว่าง Brandy คอนยัก อามายัก โดยอามายักจะบ่มในถังไม้โอ๊กดำ ซึ่งแตกต่างจากเครื่องดื่มที่ได้จากการกลั่นตัวอื่น แม้กระทั่งคอนยักเองก็จะบ่มจากถังไม้โอ๊กขาว อามายักจะมีการบ่มที่ยาวนานกว่าคอนยัก และสิ่งที่ไม่เหมือนคอนยักอีกอย่างคือ อามายักจะมีการระบุปี ความหมายบนป้าย Brandy มี 4 ความหมายด้วยกัน ความหมายที่ 1 XO มีความหมายว่ามีการเก็บบ่มเป็นเวลา 15-25 ปี 2 VO หมายความว่ามีการเก็บบ่มเป็นเวลา 12-20 ปี 3. VOP มีความหมายว่ามีการหมักบ่มเป็นเวลา 25 ปี และ 4. VSOP หมายความว่ามีการหมักบ่มเป็นเวลา 7-10 ปี นอกจากนี้เหล้า Brandy ยังมีประโยชน์อีกมากมาย ในเรื่องของการช่วยย่อยอาหาร ช่วยป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด วิธีการเสิร์ฟและการดื่มเหล้า Brandy เทลงในสนิฟเฟอร์และทำหน้าที่ในอุณหภูมิห้องโดยไม่ต้องน้ำแข็งหรือผสม Brandy สามารถใช้ร่วมกับเหล้าน้ำผลไม้หรือครีมอื่นๆ เพื่อสร้างค็อกเทลหลากหลายชนิด เช่น รสเทียมข้าง Brandy Brandy อเล็กซานเดอร์ หรือแบบเก่าๆ เครื่องดื่มค็อกเทล Brandy มักถูกเขย่าด้วยก้อนน้ำแข็งใส่แก้วค็อกเทลและเสิร์ฟพร้อมกับเครื่องปรุงรส